ครับ ก็ ตกกันแบบเบื่อๆนะครับ ก็ โดนอีกแล้วครับพี่โอลุงโอนะครับ กระโห้ตัวที่สองของคืนนี้ ไม่รู้วันนี้เอากินดีหมีกินอะไรมาฮะรู้สึกนะครับ ฟิตหน้าดูนะครับ ถ้าเราสังเกตตูดเขานี่ถกเสื้อถอดเกงมานี่ตูดขมิบหน้าดูเลย <laughs> กล้ามเนื้อเกี่ยวเก่งมาก
พี่รอบรอบรอบนี้เหงื่อออกหน้าผากแล้วพี่เมื่อกี้แค่ออกตามไรผม
อ๋อเหงาแล้วพัง
นี่นะโอโดนหน้าผากแล้วครับ
เกิดเจออีกตัวนี่ถึงกับเป็นลมแล้วครับ
ผมว่าเดี๋ยวเอาสาย safety ใส่สปิวไว้หน่อยเดี๋ยวพี่
อืม
ก็ปล่อยลงน้ำเลย
ครับ
ก็ปิดเบรกเลยใช่ไหม
โอ้ยเห็นแล้วฮะลำไรลำไรนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้นะโอบอกเข้าง่ายครับ
ครับ
มันมันงอนครับ เมื่อกี้กระชากออกอย่างเดียวเลยครับ
ยังยัง ตอนออกไปนี่ยังมีการหันมาถามด้วยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ถามอีกรอบใช่ไหมครับ
อืม
ไม่มั่นใจครับขอดูตัวก่อนครับเกิดไม่ใช่ครับเกิดเป็นบาแบสขึ้นมาทำไงล่ะครับ
อืมมาดูนะฮะ
นี่ไงครับไม่ใช่เหรอครับ
โอ้โห จะไปเหลือแล้วครับ
อินเดียอีกแล้วครับผม
วิ่งมาสักขนาดนี้
เฮ้ยกระโห้ไทยอะพี่ดำ
ฮะเดี๋ยวดูก่อนยังไม่เห็น
ตัวสีดำอะพี่
ถ้าดำๆหางไม่แดงก็อินเดียครับ
ใจเย็นสิลูกพ่อเข้าง่ายๆหนูจะได้ไม่เจ็บ
เฮ้ยพี่โอผมว่าพี่โอต้องไป โมรอบพี่ใหม่แล้วเบรกพี่กระเด้ามากเลย อือหือ ครับดูคันฮะคันก็ เรียวโกะนะฮะ อี จี ไอ นะครับคันนี้เวท สามถึงสิบสองนะครับก็ มาจิ้มฟันนะครับ กะลอก ลอกอะไรนะพี่
ได้ว่าครับ
เลยว่าฮะ
เอส พี แปดร้อย
อ่าครับผมคลาสสิกครับคลาสสิกเบรกท้าย สายกี่ปอนด์พี่
เอ่อสิบสองครับ
สายสิบสองปอนด์นะฮะสายมันโหดไปนะครับพี่ สิบปอนด์ก็กำลังกำลังพอดีพี่
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้จัดทำมาให้ใหม่สิบปอนด์แล้วกัน
อย่าดมหน่อยไหมพี่อ่ะอย่าดมมาอย่าดม
ไม่ต้องแล้วครับขึ้นแล้วครับได้แล้วครับขอบคุณครับ
อย่าดม <laughs>
ผมจะงัดแล้วครับ อืม โอเคคันนี้ใช้ได้ครับ ซื้อครับ ซื้ออีกครับ
โอ้ยโหโหโห
ซื้ออีกคันนึงครับ ไอ้กลัวหักครับอย่าไปกลัวหักครับ
พี่โอครับ พี่โอมีอะไรจะฝากถึงอีเนสไหมครับวันนี้ เมื่อวานเมื่อวานมันก็กดไปสองเหมือนกันนะพี่โอ้ยอย่าอย่าปัดเหงื่อโชว์กล้องดิพี่อย่าปัดเหงื่อโชว์กล้องเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแก่
ยุงยุงยุง
อ๋ออยู่อยู่
ยุงต้องมา
มีอะไรฝากถึงอีเน